สวัสดีค่ะทุกคนพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำโจ๊กไก่ฉีกนะคะทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ทำยังไงมาดูได้เลยค่ะ เพื่อนๆที่ต้องเตรียมนะคะข้าวที่ทานไม่หมดจากเมื่อวานนะคะเราสามารถทำโจ๊กได้เลยค่ะ เราใช้อกไก่นะคะ1อกนะคะ1ชิ้นแล้วก็ ไข่ไก่นะคะ
ชิ้นอกไก่
อกไก่เราทำการล้างเรียบร้อยนะคะพักไว้นะคะ ไข่ไก่นี้เราต้มประมาณ4นาทีนะคะ แล้วก็มีผักมีกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็มีขิงนะคะโอเคค่ะมาถึงขั้นตอนนะคะการเอาข้าวสวยเมื่อวานนี้นะคะมาปั่นนะคะหลังจากเอาออกจากตู้เย็นนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ2ปืดพอ นะคะเราจะตั้ง น้ำนะคะแล้วใส่ตะไคร้นะคะแล้วก็นำอกไก่ที่เตรียมไว้ลงไปต้มนะคะแล้วก็เติมรากผักชีรสดีนะคะ ค่ะ อกไก่สุกได้ที่แล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นนิดนึงแล้วก็เราจะนำไปฉีกนะคะ มาถึงการ เตรียมต้มไข่นะคะเราตั้งน้ำเสร็จนะคะ เราจะดูว่า ข้างๆหม้อจะมีฟองประมาณนี้เราจะเริ่มนับหนึ่งนะคะนี้คนทานโจ๊กบอกว่าขอเป็นยางมะตูมนะคะก็คือ4นาทีค่ะ แต่ถ้าชอบ ที่เป็นไข่ออนเซ็นนะคะใช้เวลา2นาทีนะคะตักขึ้นแล้วก็ น็อกน้ำเย็นได้เลยนะคะเพื่อระงับการสุกค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะอันนี้คือน้ำซุปที่ต้มอกไก่นะคะ เราใช้น้ำซุปต้มอกไก่ได้เลยนะคะเรา ที่ปั่นไว้นะคะข้าวเราเทลงไปในหม้อนะคะแล้วก็ รอให้ข้นเละเป็นโจ๊กนะคะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมนะคะตักข้าวลงไปแล้วก็ ใส่ไข่ลงไปนะคะวันนี้ไข่ ยางมะตูมนะคะ แล้วก็ใส่ผักใส่ไก่ฉีกตามชอบนะคะ ค่ะ หรือเราจะ ใส่เป็นไข่เยี่ยวม้าก็ได้นะคะตามชอบนะคะค่ะใส่พริกไทย ค่ะใส่ขิงอันนี้คือ ไข่เยี่ยวม้านะคะ นี่คือไข่เยี่ยวม้าใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ โรยพริกไทยนะคะ จะเติมพริกก็ได้นะคะ มะนาวก็ได้ หรือว่าแม็กกี้ก็ได้ตามชอบเลยค่ะ
Baby ไม่ใส่พริกไทย ไม่ลด
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมานะคะ ให้เพื่อนๆได้ชม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ